สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ถือว่าเป็นครึ่งเดือนแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยนะคะการดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของคุณนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะในระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คุณจะมีโชคฟลุกฟลุกเข้ามานะคะ คือได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะ อาจจะเป็น เอ่อ การถูกหวยรวยเบอร์ หรืออาจจะเป็นเงินจากการ เอ่อ เสน่หาก็ได้ หรือเงินจากการทำงานอะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้ แต่มันจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับด้านของการเงินการทองเข้ามาทำให้คุณใจชื้นมากยิ่งขึ้น แม้ว่าอาจจะไม่ได้ใช่จำนวนใหญ่โตอะไร แต่มันก็ยังส่งความรู้สึกดีๆให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎได้ บางคนไม่ได้มาในรูปแบบของเงิน ก็อาจจะได้มาในรูปแบบของสิ่งของ ได้ของขวัญอย่างเงี้ยนะคะ ได้ของกำนัน ได้โบนัส หรืออาจจะได้รับเป็นคำชม หรืออาจจะได้มีความยินดี มีข่าวดีอื่นๆเข้ามาก็ได้ ชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์ได้เครื่องประดับนะคะ หรือว่าอาจจะได้ของที่เอ่อเป็นอาหารอร่อยๆ ได้ลาภปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือได้ไปในที่ที่สวยงาม ได้ไปในที่ที่บรรยากาศดีๆ เนี่ยค่ะ บรรยากาศแห่งความสุขเหล่านี้จะอบอวล จะอบอวลรอบข้างตัวคุณนะคะ คุณจะได้ไปเจอบรรยากาศลักษณะนี้นั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีพลังงานแห่งความสุขกระจายออกมากๆเลยในช่วงปีหน้าฟ้าใหม่ แล้วก็เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมนี้เลยนะคะ ดาวพระพฤหัสได้โคจรเป็นราชาโชคอยู่ที่ราศีเมษ ในราศีเมษของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นก็คือเรือนกัมมะของดวงชะตา ชาวกรกฎจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะมีคนที่อายุมากกว่าคุณ เป็นอาวุโสทางการงานมากกว่าคุณเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุน มาคอยผลักดันคอยให้คำแนะนำ รวมไปถึงชาวลัคนาราศีกรกฎถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับวิชาการ งานสอน งานวิจัย วิศวกร เภสัชกร หรืองานการแพทย์ งานสาธารณสุขอย่างเงี้ยค่ะ จะมีมุมที่ดีมากๆนะคะ วิชาการเนี่ยรวมหมายถึงอาชีพครู หมายถึงอาชีพอาจารย์ด้วยนะ ทั้งในโรงเรียนทั้งในมหาวิทยาลัยนะคะ จะส่งผลดีจริงๆ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้ขอให้ต่อยอดเรื่องของการงาน แล้วก็มุ่งมั่นในเรื่องของการงาน โอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โอกาสที่จะได้เงินเดือนปรับสูงมากขึ้น รวมไปถึงโอกาสแห่งความก้าวหน้าต่างๆ จะชัดเจนมากขึ้นนั่นเองค่ะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องพึงระมัดระวังในช่วงปักแรกของเดือนตรงนี้นั่นก็คือเรื่องของการเดินทาง เรื่องของอุบัติเหตุ และก็เรื่องของสุขภาพ ชาวกรกฎหลายๆคนนะคะ อาจจะต้องมีการเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด หรือว่าอาจจะมีการ เอ่อ ไปสังสรรค์มาแล้วก็ต้องเดินทางกลับบ้านคืนอะไรอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังให้ดี ใช้รถใช้ถนนต้องดูให้ดีนะคะ อย่าเมาแล้วขับนะ อันตรายมากๆ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของความใจร้อน อย่าพยายามใจร้อนแล้วแล้วก็มาใช้ เอ่อ ใช้อารมณ์ในการขับรถแบบนี้ไม่เหมาะเลยนะคะ จะส่งผลเสียมากกว่าการส่งผลดี และชาวลัคนาราศีกรกฎคะ ถ้าเป็นเรื่อง ถ้านอกเหนือจากเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็จะมีเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ การถูกมีดบาดเดินชนขอบโต๊ะขอบเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยลื่นล้มอย่างเงี้ยนะคะ ต้องดูให้ดี และสิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ อาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว อย่างเช่นเพื่อนฝูงหรือคนในครอบครัว คนรักคู่รักคู่ภรรยาคู่สามีพ่อแม่ หรือว่าลูกหลานของคุณได้เช่นกันค่ะนะมี มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะได้ไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรบางอย่างด้วยนะ รวมไปถึงสุขภาพบางคนเป็นหวัดเป็นไข้นะบางคนไม่ได้มีอาการหนักค่ะ ไปซื้อยาตามร้านขายยาก็หาย หรือไปนอนให้น้ำเกลือวันหนึ่งก็ดีขึ้น แต่บางคนเป็นยาวหลายวันก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง ต้องไม่ประมาทในเรื่องของสุขภาพ ยิ่งช่วงนี้อากาศแปรปรวนด้วยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ ลำดับต่อมาเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดก ซึ่งตรงนี้เนี่ยมรดกที่สมัยพูดถึงมันเป็นไปได้ทั้งมรดกจากญาติพี่น้องคือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ปู่ย่าตายายที่ท่านอาจจะเสียชีวิตแล้วท่านมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณหรือไม่จำเป็นต้องเสียชีวิตก็ได้ มีการโอนมีการแบ่งที่แบ่งทางกันแบบนี้ก็ได้ มีการจัดสรรปันส่วนในเรื่องของมรดกในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ และลำดับต่อมาค่ะ มรดกที่สมัยพูดถึงก็อาจจะหมายถึงมรดกทางการงานค่ะ นะคะเป็นการได้รับตำแหน่งแทนใครบางคน หรือต้องไปทำหน้าที่อะไรบางอย่างแทนใครบางคน อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีหัวหน้างาน แล้วหัวหน้างานเขาถึงวาระที่ต้องเกษียณ หรือว่าเขาอาจจะ early หรือเขาไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ได้ หรือเขาอาจจะถูกย้ายไปอีกตำแหน่งหนึ่ง แล้วคุณก็เลยได้ย้ายขึ้นมาอยู่ตำแหน่งของหัวหน้า ประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้เพียงแต่ยกตัวอย่างให้ฟัง เพื่อให้คุณเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โอกาสของความก้าวหน้า หรืออาจจะเป็นลักษณะของโปรเจกต์งานก็ได้นะ ถ้าไม่ได้ในในเรื่องของตำแหน่ง ซึ่งมันเป็นอะไรที่คงทนถาวรมากกว่าเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบชั่วครั้งชั่วคราว คือโปรเจกต์สำคัญสำคัญ คุณจะได้รับมอบหมายให้ทำ คุณจะเป็นจังหวะที่จะได้แสดงศักยภาพได้แสดงฝีมือค่ะ สมัยอยากจะบอกให้ชาวลัคนาราศีกรกฎพยายามให้เต็มที่นะ เรื่องของการงานช่วงนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยจ้องคอยเล็งคุณอยู่ ถ้าคุณทำแล้วได้ดี โดดเด่น มีโอกาสดีเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณทำอะไรในช่วงนี้แล้วมันมีความผิดพลาด หรือว่าทำไม่ได้หรือเจออุปสรรคเจอปัญหา มันก็จะมีคนคอยคอยจ้องคอยจับผิดนะคะ หรือบางทีอาจจะมีคนคอยเล่นงานหรือกลั่นแกล้งด้วยเช่นเดียวกัน มันเป็นไปได้ทั้งสองทางเลย ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นดูให้ดีในเรื่องของการงานนะคะ ลำดับต่อมาค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะเกิดค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับคนในครอบครัว ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเครื่องใช้ไฟฟ้า ยวดยานพาหนะ บ้าน ซ่อมแซมบ้านรีโนเวทบ้าน ซ่อมแซมรถ หรือว่าอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันชำรุดผุพังแล้วคุณต้องซื้อเข้ามาใหม่ยังไงก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกรกฎวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ